สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นานๆทีจะทำแบบคอนเทนต์อะไรเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ทีนะ ก็คือวันนี้นะฮะ เรามีคอนเทนต์ง่ายๆเลย คือแค่อยากเห็น reaction ของขมุยว่าขึ้นมาข้างบนห้องเนี้ยครั้งแรก พูดว่าครั้งแรกก็ไม่ใช่เพราะน้องเคยขึ้นมาเมื่อตอนแบบตัวเท่านี้แต่ตอนเนี้ยตัวเท่านี้ไอ้คนละไซส์ก็คือเขาจะมีอาการยังไงบ้างกับการเห็นห้องนอนของเรา คือคือเดาออกแล้วก็คงจะแบบ มันเคยขึ้นมาแล้วเว้ยคามุยอ่ะเคยแบบขึ้นแบบบันไดแต๊ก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 ขึ้นมาแล้วก็สั่งสำรวจห้องนั้นสำรวจห้องนี้อะไรเงี้ยแต่นั้นเราไม่อนุญาตให้มันขึ้นมาไงวันนี้เราจะอนุญาตให้เขาขึ้นบนเตียงด้วยจะได้ดูอาการว่าเป็นยังไงคือมันเป็นยังไงบ้างกับการที่ได้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความสุขไหมจากที่ต้องแอบแอบมาดูอันนี้คือขึ้นมาแบบอนุญาตเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเขาเรียกเขาเลย มา ขโมย ไม่ใช่ไอ้ที่ตอบไม่ใช่มุยขโมย ขึ้นมาขึ้นมา เป็นไรหรอปกติขึ้นโหโคตรโคตรโฟล์อ่ะ มันอ้วนขึ้นแล้วใช่ไหม จำได้ไหมคือเคยอยากเข้าห้องเนี้ยตลอดจำได้ไหม เย้ เป็นไงเป็นไงเข้าห้องมาครั้งแรกเป็นไงเป็นไง ขึ้นเตียงไหม ขึ้นเตียงไหม เอาไงมุยเอาไง ขึ้นเตียงไหม เฮ้ยหนึ่งสองสามขึ้นไป เราดู react มันก่อน โอ้น่ารักเลย ไง โอ้ยขนทุกคนดูขนดิขนมุยมันร่วงเต็มเลยเนี่ยเหตุผลหนึ่งในเหตุผลที่ไม่เอาขึ้นห้องเนี่ยเพราะอย่างนี้แหละแต่ไม่เป็นไรมันเพิ่งอาบน้ำมาเว้ยมุยก็เลยเอาขึ้นมาได้ใช่ไหมสบายไหมตรงนี้สบายไหมเย็นสบายอะดิข้างบนเย็นกว่าข้างล่างใช่ปะล่ะเพราะเรามี FreshIN สองจุดศูนย์ ไม่ได้บอกมุยบอกทุกคนนั่นแหละเครื่องปรับอากาศแบบล้ำๆนำความสดชื่นจากธรรมชาติเข้าสู่ภายในห้องมุยอยู่กับแป๊บนึงพ่อขอพูดให้จบก่อนนะเราสามารถสัมผัสกับอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกได้โดยที่ไม่ต้องเปิดหน้าต่างนะทุกคนเพราะเรามีโหมดที่สามารถที่จะวนเวียนอากาศจากข้างนอกเข้าสู่ข้างในและข้างในออกสู่ข้างนอกได้นะครับเราดูข้างบนนู่นนู่น น่ะเห็นสีฟ้าๆนั่นไหมมันเป็นท่อนำส่งอากาศเข้าสู่ในบ้านครับทุกคนประหยัดพลังงานแบบ A บวกแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ด้วยนะฮะทุกคนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆที่สำคัญคือเย็นไวภายในสามสิบวิของเขาดีจริงๆมุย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 เป็นมุยคือมุยอ่ะไม่อยากอยู่กับผมเว้ยเพราะว่าผมอ่ะชอบแกล้งเขาดูดิแล้วถ้าถ้าถ้าเขามองหางตาเงี้ยชัวร์เลยไม่อยากอยู่ดูดิแล้วมองกันกระจกด้วยขโมย ขโมยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยดิแอะ แอะ ถ้ากูเป็นอะไรไปทั้งบ้านอยู่แต่ไอ้มุยกูก็กูตายนะกูบอกไว้ก่อนมุย ไม่สนใจพ่อเลยเหรอเลิกคือคนอยากรู้ไหมครับว่าขมุยฉลาดขนาดไหนมันฉลาดขนาดที่แบบว่าเราบ่นมันอ่ะมันยังรู้เลยเว้ยเราถ้าแบบมีชื่อมันเข้ามาแบบอย่างเช่นแบบว่าขมุยหล่อมากอะไรเงี้ยเขาจะแบบตาเขาจะเปิดๆแล้วเขาจะแอบแอบหันมามองผมไม่เชื่อลองเลยแบบ ไอ้มุย มึงแม่งดื้อชิบหายเลยว่ะ ไม่ค่อยฟังเลยว่ะมุย เดี๋ยวนี้นะทำติดหล่อติดเท่ไม่อยากอยู่กับพ่อกับแม่อยากอยู่คนเดียวทุกคนว่ามันรู้ไหมว่าผมบ่น ทุกคนว่ารู้ไหม ขมุย มุย มุย มันจะมาเว้ยคือมุยมาอยู่ข้างบนแค่ประมาณสิบนาทีนิดๆขนเต็มห้องเลยเฮียสบายยังสบายยังสบายแล้วจะไล่ลงละสิ่งที่จะฝากก่อนไปนะครับคือสุขภาพและอากาศที่ดีนะครับ Fresh In สองจุดศูนย์ เครื่องปรับอากาศของ ที ซี แอล นะครับลงทุนกับสุขภาพดีที่สุดแล้วและตอนนี้นะครับ LAZADA มี สี่จุดสี่ พอดีเลยลองเข้าไปดูนะครับมีโปรโมชั่นอยู่ ไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย